สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม AFK Journey กับช่อง Level ไฟว์
よしよし、
Channel นะครับผม
みんな元気ですね。
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ขึ้นเป็นระดับเทพนิยายแล้ว แต่อาจจะยังไม่ขึ้นเป็นเทพนิยาย plus นะครับผมนั่นก็คือตัวของ ฟอร่าเบล เองนะครับส่วนตัวเนี่ย ฟอร่าเบล สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำหรับมือใหม่ที่น่าใช้งานมากๆเลยในการเคลียร์เนื้อเรื่องในการเคลียร์ด่าน AFK ในช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถยังไง มีบทบาทยังไงบ้างในการเล่นในเพิ่มเติมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยละกันนะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผม หรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
元気いっぱいですね。
ตัวของฟอร่าเบล นะครับผมเป็นตัวละครสายประเภทนักรบนะครับผมอ่ะแล้วเราจะหาตัวละครตัวเนี้ย
今日も皆さん。
ได้จากที่ไหนบ้างหลักๆเลยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นจากการเปิดกาชาอย่างเดียวนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่านับว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งตู้เนี่ยเขาจะออกได้จากตู้ธรรมดานะครับผมโดยการเพิ่มรายการปรารถนาเข้าไปในเผ่าของ Voider นะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับหรือเราจะจะเปิดได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือการสรรหามหากาพย์ตรงนี้นั่นเองก็คือจะเป็นการเลือกฮีโร่ทั้งหมด ห้า ตัวแรกด้วยเช่นกันนะครับก็จะหาได้แค่ สอง ทางนี้เท่านั้น ส่วนภายในศูนย์การค้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีขายเหมือนตัวละครตัวอื่นๆนะครับอาจจะทำในเรื่องของการเลื่อนขั้นได้ยากประมาณนึงเลย แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าหากตัวละครตัวนี้มันได้อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยตัวมันก็ค่อนข้างเก่งขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความสามารถของตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ ซึ่งในเรื่องของค่าความสามารถหรือว่า skill ของ ฟอร่าเบล เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆในการเล่นด่าน เค เอฟ เค เพราะว่ามันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการทำ damage ของทีมเนี่ยได้ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรเลย ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของทีมเลย ถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครลิลลี่เมย์ที่เป็นตัวละครมาใหม่เนี่ยก็ถือว่าในการลุย เอ เอฟ เค เนี่ยก็ดีพอๆกันนะครับ โดย ฟอร่าเบล เนี่ยจะมี Ultimate Skill ที่ชื่อว่าทุบหนักหน่วงนะครับ ตัวของ ฟอร่าเบล นะครับผม skill นี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อยู่ทั้งหมด สอง เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับ เอฟเฟกต์แรกเนี่ยก็จะเป็นการเรียกตัวของ สไปนีนะครับผมหรือก็คือตัวของทหารหอกนั่นแหละ มาในการต่อสู้เมื่อเริ่มการต่อสู้เลย โดยสไปนีเนี่ยจะมีเลือดของเราเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสืบทอดจากตัวของ ฟอร่าเบล เนาะ แล้วก็ damage ที่สร้างได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ถ้าหากว่าสไปนีเนี่ยได้ทำการพ่ายแพ้ในการต่อสู้ เขาก็จะกลับมาหา ฟอร่าเบล แล้วก็จะออกมาอีกครั้งเมื่อผ่านไป สิบ วินาทีในการต่อสู้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ summon ตัวแรกของ ฟอร่าเบล นะครับผม ต่อมา skill ที่สองที่เป็นเอฟเฟกต์ที่สองจาก Ultimate Skill นะครับผม ก็จะเป็น skill ที่เราจะต้องกดใช้งานนะครับ โดย skill ที่กดใช้งานเนี่ย ฟอร่าเบล เขาจะเลือกตำแหน่งที่เขาเลือกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ และทำการเรียกตัวของ Smashy ออกมาทุบสร้างความเสียหายบริเวณรอบๆในช่องที่เราเลือก ซึ่งจะสร้าง damage อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครนะครับผม และทำให้ศัตรูที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยติดสถานะ knock up นะครับ แล้วก็ชะงักนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งในเรื่องของเลือดเนี่ยเขาจะสืบทอดเลือดของ ฟอร่าเบล มาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีธรรมดา โดย Smashy เนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกอยู่ในสถานะเอฟเฟกต์ควบคุม แต่ถ้าหากว่าไม่ได้โดนควบคุมเนี่ยก็คือจะโดนปกติ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตัวของ Smashy เนี่ยมันเป็น summon ที่ค่อนข้างที่จะถึก แล้วก็ตีแรงมากประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เราเนี่ยเอ่อ ultimate มันมาอีกแล้ว แล้ว Smashy เนี่ยมันยังไม่ตายไป เขาก็จะทำการอ่ะยกเลิกแล้วก็เรียกใหม่อีกครั้งหนึ่งในการทุบศัตรูในจุดที่เรากำหนดนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับ skill นี้นะครับ แล้วก็ตัวของ ฟอร่าเบล เนี่ยจะทำการไล่ skill เพื่อกำจัด debuff ทั้งหมดบนตัวของ Smashy ออกไปด้วย และฟื้นคืนเลือดของเขานะครับผม อันนี้ในกรณีที่เรากดใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แค่ ultimate skill เดียวเนี่ยก็คือมีตัวละครที่เรา summon ออกมาเนี่ยทั้งหมด สอง ตัวแล้วนะครับ ตัวหนึ่งเป็น passive ที่จะเรียกตั้งแต่ต้นเกม และอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการกดใช้ ทีนี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ summon เยอะมากๆเลย แล้วก็ทำ damage เนี่ยได้ค่อนข้างดี เพราะว่าก็ช่วยกันรุมตีเนาะ ต่อมา skill ที่สองนะครับ โตเกินพิกัดนะฮะ skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ ฟอร่าเบล เนี่ยเขาจะทำการเททำพลัมให้กับภูตนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นภูตตัวที่เราเลือกนั่นแหละ ว่าจะเลือกตัวไหน แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นคนเลือกง่ายนะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกให้กับตัวละครที่เป็นภูตของเขาที่เก่งที่สุดก่อน ถ้ามีตัวของท่าไม้ตายก็จะเลือกให้ตัวของ Smashy ก่อนเป็นต้นนะครับ โดยเขาจะ buff ให้กับตัวละครตัวนั้นๆเป็นระยะเวลา แปด วินาทีนะครับผม ภูตหัวยักษ์เนี่ยจะได้ความเร็วในการโจมตี มีการดูดเลือด หกสิบ หน่วย แต่และถ้าหากว่าภูตหัวยักษ์หลายตัวเนี่ยอยู่บนในสนาม skill นี้เนี่ยจะเลือกใช้กับตัวตามลำดับก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนั่นก็คือจะเลือกตัวของ Smashy ก่อน แล้วก็เลือกของ Swifty ที่เป็นตัว passive แล้วก็เลือกตัว Spiny อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง Spiny เนี่ยจะเป็นอีก skill หนึ่งนะครับผม เท่ากับว่าตัวเขาเนี่ยมี summon สามตัวแล้วนะครับ และถ้าหากว่าอัพ skill ขึ้นเป็นเลเวลสองนะครับผมอัตราการดูดพลังชีวิตเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น หากขึ้นถึงเป็นขั้นสามนะฮะค่าดูดพลังชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นขั้นสี่เนี่ยระยะเวลาของ buff เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ต่อมา skill ที่สามนะครับก็จะเป็น skill ตัวของนักแม่นธนูจิ๋วนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยฟอร่าเบลเขาจะเรียกอีกหนึ่งตัว damage ที่เป็น summon ของเขาก็จะเป็นตัวของสวิตตี้ออกมานะครับ จะเป็น summon สายธนูที่คอยทำ damage อยู่ด้านหลังนะครับ โดยสวิตตี้เนี่ยจะมีระยะโจมตีอยู่ที่ หก ช่อง และมีเลือดของอ่าฟอร่าเบลอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือสืบทอดเลือดเนี่ยมาไม่ถึงครึ่งนะครับ เพราะว่าตัวจะบางหน่อย แต่ว่าในเรื่องของการสืบทอด damage เนี่ยก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับ จะได้ damage มาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยการโจมตีธรรมดาของสวิตตี้เนี่ยก็จะมีการร่าย skill ด้วยนะครับผม โดยสวิตตี้เนี่ยก็จะมี skill ที่เวลาโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะทำการปล่อยธนูออกไปทั้งหมด แปด ดอกด้วยกัน ใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละดอกเนี่ยจะสร้าง damage อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage สวิตตี้และจะไม่สามารถถูกเรียกมาได้อีกครั้งเป็นระยะเวลา แปด วินาที หากเขาเนี่ยพ่ายแพ้ไปนะครับ หรือก็คือถ้าเขาไม่แพ้เขาก็ยิงอยู่อย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาแพ้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะโดนเรียกออกมาใหม่อีกใน แปด วินาทีถัดไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าทำการอัพเลเวลแล้วเนี่ยการโจมตีของอ่าสวิตตี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ การโจมตีปกติเป็น เก้าสิบห้า เปอร์นะครับผม damage ของ skill ของสวิตตี้ก็จะเพิ่มเป็นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ขั้นสี่เนี่ยก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติอีกนะครับผมเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ summon ทั้ง สาม ตัวของฟอร่าเบลเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ต่อมาอีก skill หนึ่งนะครับจะเป็น skill ที่เราได้รับจากตอนที่ขึ้นมาเป็นตัวของตำนานบวกนะครับ โดย skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ฟอร่าเบลนั้นก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ในระหว่างต่อสู้นะครับผมหรือก็คือลงสนามปุ๊บ damage เพิ่มปั๊บเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์และนอกจากนี้เองเนี่ยเราจะได้รับ damage เพิ่มเติมอีก สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อมี unit ที่ถูกเรียกออกมาของเธอมากกว่า สอง ตัวด้วยกันนะครับผมโดยตามปกติแล้วเนี่ยก็คือต้นเกมเปิดมาเนี่ยเขาจะเรียกตัวของสไปชี่นะครับผมหนึ่งตัวจากการเริ่มต้นเกมเนาะแล้วก็เรียกตัวของนักแม่นธนูจิ๋วอย่างสวิตตี้มาด้วย หนึ่ง ตัว หลักๆเนี่ยเขาจะเรียกมาอยู่แล้ว สอง ตัว เท่ากับว่าเราจะมี damage ในการลงสนามเนี่ยเพิ่มเติมอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ถ้าหากว่าในกรณีที่สไปชีไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย damage ก็จะคงอยู่ถาวร แถมตัวของ damage ที่ฟอร่าเบลเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลในการสืบทอด damage ไปหาพวก summon ด้วยทั้ง สาม ตัว มันจะทำให้ summon ของเขาเนี่ยตีแรงขึ้นอีก แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยตีแรงขึ้นด้วยนะครับ และทุกๆครั้งที่เราเนี่ยใช้ตัวของหินในการอัพเลเวล skill เพิ่มขึ้นก็จะมีการเพิ่ม base stat พื้นฐานในเรื่องของการเพิ่ม เอ ที เค นะครับผมแล้วก็โบนัสเพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มเติมด้วยจาก สิบเปอร์เป็น สิบสี่ นะครับจาก สิบสี่ เป็น สิบแปด ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ skill Focus Hero นะฮะ ต่อมาถ้าหากว่าเอ้ยเราขึ้นมาขึ้นเป็นระดับแบบว่าเออเทพนิยายบวกแล้วเนี่ยตัวของ ฟอร่าเบล เนี่ยเขาจะมี skill อีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น skill ที่จะมอบธรรมชาติให้กับ unit ที่ถูกเรียกออกมาในฝ่ายพันธมิตรหรือว่าฝ่ายเรานั่นแหละเมื่อเข้าสู่สนามรบ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็นการมอบโล่แบบถาวรให้กับ unit เหล่านั้นที่สามารถดูด damage ได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ ของพลังโจมตีของ ฟอร่าเบล นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างถึกมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ย damage มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วได้มาที่ สองร้อยแปดสิบ เนี่ยโอ้โหแบบว่ากว่าจะตีแตกเนี่ยก็ลำบากอยู่พอสมควรเลยนะนะครับและถ้าหากว่า Exclusive ของไอเทมของเขาเนี่ยตีบวกเป็นเลเวลห้านะครับโล่ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและถ้าหากว่า Exclusive Item ของเขาเป็นเลเวลสิบนะครับป้อน unit ที่ถูกเรียกออกมานะครับผมที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดด้วยตัวของเพลรัมพลัมนะครับที่ยังไม่สุกในตอนที่ฟอร์เบลเนี่ยไล่ skill โตเต็มพิกัดหรือว่า skill ที่สองนั่นเองนะครับที่เป็น skill buff เนาะซึ่งเขาจะแปลงร่างเป็น unit ที่ถูกเรียกออกมาเป็นยักษ์นะครับซึ่งจะเพิ่มความไวของ unit ตัวนั้น ยี่สิบสี่ หน่วยแล้วก็ดูดเลือดอีก สามสิบสอง หน่วยนะครับก็จะทำให้ความสามารถของเขาเนี่ยตีขึ้นแบบว่าตีแรงขึ้นไปอีกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Exclusive Level สิบห้า นะครับผม damage ที่ซึมซับจากโล่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมหลักๆถ้าเราจะมองแค่แบบว่าเออจะเอาแค่ในการลุยด่านอะไรอย่างเดียวนะก็ตี Exclusive Item ก็ถึงแค่ Level สิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยโล่มันยังไม่พอจะตีถึง สิบห้า ก็ได้นะแต่หลักๆผมแนะนำว่าตีแค่ สิบ ก็พอในการนำไปเล่นคอนเทนต์นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็น skill ของเลือดเลอนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยจะ combo กับ skill buff นะครับ skill buff พืชหัวโตอันนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่ออยู่ในร่างยักษ์จะมีภูมิต้านทานในการต้านทานสถานะผิดปกติทุกอย่างเลยซึ่งจะทำให้ตัวของ summon ของเขาเนี่ยหวดแบบไม่สนใครด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skill ของฟอร่าเบลนะครับแต่เสียดายที่ผมอาจจะแบบว่าไม่ได้รีวิวตัวของเทพนิยายบวกแล้วก็เลื่อนเลยบวกนะแต่ว่าถ้าตอนไหนที่แบบว่าทำจนเต็มแล้วเนี่ยก็จะมาจัดการในเรื่องของการรีวิวของตัวละครตัวนี้ให้ดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แล้วตามปกติเนี่ยตัวของ ฟอร่าเบล เนี่ยเขาจะนำไปเล่นในคอนเทนต์ไหนบ้างเป็นหลักๆเลยนะครับแน่นอนว่าคอนเทนต์หลักๆที่เป็นคอนเทนต์ที่เขาเก่งมากๆเลยเนี่ยก็คือในคอนเทนต์ของอ่า AFK นะครับเป็นหลักเลยซึ่ง AFK ในการลุยด่านของเขาเนี่ยก็คือจะเก่งตั้งแต่ตอนต้นเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ้ยเปิดมาได้เพียงแค่ระดับ S นะฮะคือได้ตัวละครมาเนี่ยเป็นแค่ระดับมหากาพย์ก็คือเก่งแล้วนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนขั้นเป็นมหากาพย์บวกหรือว่าตำนานบวกก็ได้แต่ถ้าหากขึ้นมาเป็นตำนานบวกอีกเนี่ยตัวเขาก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับและถ้าหากว่าขึ้นไปเป็นเทพนิยายเขาก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับผมอืมสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมยัน late game ไปเลยในการลุยด่านนะครับแล้วก็เป็นตัวละครทางเลือกในการเล่นด่าน AFK อีกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แรกที่ตัวของ ฟอร่าเบล เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะครับต่อมานะครับผมอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ ฟอร่าเบล เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีก็คือในเรื่องของการลง arena นั่นเองนะครับโดยการลง arena เนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นเป็นทีมของ Warrior ล้วนๆหรือว่าเป็นทีม Warrior ประมาณหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ combo กับตัวของ เอรอนอะไรพวกเนี้ยลิลลี่เมย์นะครับผมหรือว่าฟอร่าเบลนะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆอีกที่เป็นตัวละครของเดเมียนอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันจะทำให้ตัวละครเนี่ยมันจะค่อนข้างปั่นป่วนอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่า summon มันค่อนข้างที่จะเยอะ summon มันตีค่อนข้างแรงถ้าหากว่าไปตีโดนตัวแถวหลังอะไรพวกเนี้ยมันก็จะยิ่งแรงแล้วก็ ultimate skill ที่เขาใช้งานเนี่ยถ้าไปโดนแถวหลังหรือว่าไปกวนแถวหลังเนี่ยมันจะทั้ง ซี ซี แล้วก็ทำให้ summon เนี่ยมันป่วนอีกฝ่ายได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรด้วยนะครับอันนี้ก็ในแง่ของการเล่น พี วี พี แต่ว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งเนี่ยในเรื่องของคอนเทนต์ของการตีบอสหรือว่าดินแดนแห่งฝันเนี่ยฟอร่าเบลอาจจะทำได้ไม่ดีสุดๆนะครับแต่ก็เป็นถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการตีบอสได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่า summon ของเขาเองเนี่ยก็มี damage เยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าตอนที่ผมเอามาตีเลโครดากอนเนี่ยเขาอาจจะตายไวไปหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำ damage เท่าไหร่นะฮะ damage อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น เพราะว่าสำหรับเนโครดากอนเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับผม ตัวเขาจะไปเก่งกับบอสตัวของ Storm Stopper นะครับอย่างตัวของอ่ะตัว ไหนละเดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันนะครับมันจะเป็นตัวหมีที่มันเรียกน้ำแข็งออกมานะฮะแล้วก็เรียกตัวของหิมะมาอ่ายั่วยุศัตรูฝั่งเราเนาะซึ่งเวลาเราตีหิมะนั้นเนี่ยถ้าหากเรามี summon หลายตัวเนี่ยมันจะช่วยเคลียร์หิมะตัวนั้นเนี่ยออกได้ค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควรเลยอันนั้นก็จะเป็นคอนเทนต์บอสที่ฟอร่าเบลเนี่ยพอจะได้ใช้งานบ้างอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะพอเราพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเล่นของฟอร่าเบลกันนิดนึงละกันนะครับว่า effect skill อะไรของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวมาเล่นในด่านเนื้อเรื่องกันเลยละกันนะครับผมเพราะว่า AFK เนี่ยมันตันแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันอาจจะไม่เห็นประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นของมันนะครับอ่ะอันนี้ฟอร่าเบลเลเวลเก้าสิบเอ็ดนะครับผมก็ขออนุญาตนิดนึงละกันนะครับลากตัวมันขึ้นมาด้านหลังละกันจะได้ skill buff โจมตีเร็วเนาะ ดูกันช้าๆละกันนะครับผม ฟอร่าเบลจะเรียกตัวของทหารจิ๋วออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับถือหอกนะฮะเดินไปด้านหน้าแล้วก็ไล่แทงอ่ะจิ้มฮะตีเร็วอยู่พอสมควรนะฮะ จิ้มฮะ จิ้มครับผมจิ้มไปฮะแล้วก็ถึกอยู่พอสมควรนะไม่ใช่จะบอบบางนะจิ้มฮะ ตัวข้างหลังจะเห็นว่ามีธนูออกมาแล้วเห็นปะนี่ธนูน้องยิงปึ๊บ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 ออกไปนะครับส่วน ultimate skill นะครับพอกดใช้เนี่ยเลือกตำแหน่งที่กำหนดนะครับก็จะเรียก summon ตัวที่สามออกมาแล้วก็ทุบนะครับผม knock up ขึ้นนะครับแล้วก็ยืนทำความเสียหายต่อนะครับผมอันนี้ก็คือไม่กลับนะครับหน้าด้านนะฮะทุบต่อครับทุบต่อครับผม อ่ะประมาณนี้เลยนะฮะอยู่ๆชนะเฉยอันนี้งงเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมเป็นตัวละครที่บอกเลยว่ายิ่ง
あたしのこと褒めてくれる。
summon เยอะเนี่ย damage ก็จะยิ่งพุ่งนะครับเพราะ damage ยิ่งพุ่งเนี่ยมันเสริม damage ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไปลองเล่นในด่าน AFK สักนิดนึงละกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือไม่ไม่ผ่านนะบอกก่อน เพราะว่ามันติดระดับสุดท้ายระดับสุดท้ายที่พอจะไปได้นะครับแต่ว่าจะมาให้ดูถึงความปั่นป่วนของตัวละครตัวมันสักนิดนึงละกันว่าตัวมันเนี่ยจะประมาณไหนนะฮะ อ่ะเปิดเกมมานะครับผมเรียก summon ออกมาก่อนหนึ่งตัวนะครับเรียกตัวหอกไปเดินไปพุ่งนะครับผมเดินไปตีจิ้มนะครับผมแล้วก็เรียกตัวธนูออกมาอีกตัวหนึ่งนะฮะช่วยยิงนะครับช่วยยิงดูดพลังชีวิตนะฮะ ให้โลเวนเขา buff ก่อน ปึ๊บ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 อ่ะยิงไปฮะยิงไปฮะ ยิงไปครับผม แถวหน้าแตกหมดแล้วฮะอันนี้ skill เนี่ยเราจะเลือกได้นะว่าจะขัดตัวหน้าหรือจะขัดตัวหลังนะครับเดี๋ยวผมก็จะโยนไปขัดตัวหลังแล้วกันนะฮะ โยนไปขัดแถวหลังบึ๊บนะฮะ อ่ะมันก็จะทำให้แบบว่าแถวหลังเนี่ยจะไปโฟกัสตัวของ summon เราก่อนนะครับผมอันนี้เขาโยน buff เข้าไปนะครับให้ตัวค้อนนะฮะ ตัวค้อนเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นนะฮะตีเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูดเลือดนะฮะ เห็นไหม พอ summon มันโผล่ออกมาฮะ มอนบางทีเนี่ยมันก็ไปตี summon นะครับผมมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ย
私のこと
มันจะค่อนข้างที่จะป่วนสนามและ
褒めてくれる？
damage ไม่ได้แย่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับตัวของเลือดเลอของตัวของอ่านี่ลิลลี่เมย์เนี่ย damage ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับอันนี้คือห่างกันหนึ่งระดับแล้วก็ไม่มี skill เทพนิยายแล้วก็ยังไม่ได้ปลดอาวุธนะตัวของอ่าฟอร่าเบลเนี่ยยังทำได้ดีขนาดนี้เลยในการเล่นคอนเทนต์นี้นะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวถัดมานะครับเหลืออีกคอนเทนต์หนึ่งละกันนะครับผมก็คือคอนเทนต์ในเรื่องของการลง arena นะครับว่าตัวละครตัวเนี้ยมันลง arena ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมก็จะซื้อรอบแล้วก็หาคนตีให้สักรอบหนึ่งละกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือลงไปหมดแล้วมันต้องรออ่ามันต้องรอตัวนี้ก่อนต้องรอ reset ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับทีมที่เจอนะครับผมอืมถ้าจะตีหลักแสนน่าจะแพ้แน่นอนนะครับขอ save save ตัวเองนิดนึงละกันนะฮะขอตี แปดหมื่นสี่พัน อันนี้ก็ถือว่าไปตีให้รู้แล้วกันว่าเล่นประมาณไหนนะฮะ ส่วนทีมเดี๋ยวผมก็จะเล่นเป็นทีมเดเมียนไปเลยนะครับผม อ่ะทีมเดเมียนนะฮะเพื่อที่จะให้ในเรื่องของความสามารถของไอ้นี่เขาเนี่ยมันเป็น buff สี่นะครับผมเออ buff เผาสี่อันนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เรียกตัวหอกขึ้นมาก่อนนะฮะเดินไปช่วยจิ้มฮะแล้วก็เรียกธนูออกมานะฮะ เรียกมาอย่างอ่ะเรียกธนูออกมาแล้วนะครับก็ค่อยๆยิงจิ้มไปฮะ บึ๊บ บึ๊บค่อยๆซอยไปฮะ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งนู้นเล่นเป็นแบบว่าออเกรฟบอล summon ของเขาก็ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับเซเซียเนี่ย เซเซียก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ารำคาญสุดๆเหมือนกันนะครับในของเผ่าเกรฟบอลนะฮะ แถวหน้าเราแตกไปแล้ว เดี๋ยวฝั่งเขาอารอบนี้ ulti แล้วนะครับเข้ากลางวงเลยบึ๊บนะฮะ knock up ไปสามตัวแนวหลังนะฮะ ขัดจังหวะได้ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควร แต่ฝั่งเขายังเหลือครบห้านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะเลือดค่อนข้างเริ่ม low เริ่ม low กันหมดแล้วแล้วก็ค่อยๆจิ้มตายไปจะเห็นได้ว่าธนูเขาค่อยๆยิงอะไรพวกนี้ damage มันแรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ summon สามตัวที่ลุมตีอะไรพวกเนี้ยถือว่ามันป่วนสนามได้เยอะอยู่พอสมควรถ้าไม่เจอพวก skill หมู่แรงๆเนี่ยฟอร่าเบลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ chill มากๆเลยในการเล่นคอนเทนต์ arena ถึงแม้ว่าตัวแบก damage ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวของลิลลี่เมย์เหมือนเดิมก็เถอะอันนี้เราก็ไม่พูดถึงตัวนางละกันเพราะว่านางมันเก่งจริง
私のこと褒めてくれる？
นะฮะ อ่ะมาดู damage ที่เขาทำได้กันบ้างละกันนะครับผมบอกเลยว่า damage เองก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะส่วนตัวผมเลยมองว่าสำหรับตัวละครตัวนี้มือใหม่เนี่ยถ้าหากว่าได้มานะครับผมหรือว่าจะเลือกใน wishlist เนี่ยก็ถือว่าเป็น choice ที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยพอสมควรเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูละกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แนะนำมากๆสำหรับตัวละครมือใหม่นะฮะนอกจากเซเซียที่หลายๆคนเนี่ยจะอวยกันนะครับผมเออนะนะ นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะลองดูลองดูนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะตีบอสให้ดูด้วยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เนี่ยบอสมันไม่เหมาะกับตัวละครตัวนี้มากจริงๆนะครับเพราะว่าน้องเขาจะตายค่อนข้างเร็วมากแล้วก็ไม่ชอบตัวของอ่าความสามารถที่สร้างความเสียหายแบบหมู่นะครับแล้วก็ยืนแช่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลย summon จะหายหมดแล้วพอหายหมดเนี่ยก็จะไม่ค่อยมี damage เยอะมากนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับตัวละครฟอร่าเบลนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยละกันนะครับผมในการรีวิวตัวละครนะครับเดี๋ยวจะมีตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยถ้าหากเมื่อไหร่พี่มีตัวละครอื่นๆที่สามารถอัปเกรดขึ้นมาเป็นระดับเทพนิยายหรือว่าเทพนิยายแบบ plus แล้วแล้วก็สามารถนำมารีวิวเพิ่มเติมได้เนี่ยก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ